เชลซีแมนยูคู่นี้ต้องบอกเลยว่า
ครับบิ๊กแมตช์
ก่อนเกมเนี่ยแฟนแมนยูไม่มีความมั่นใจนะคะ ใช่ไหม
ก็มีคุณปอไง
เอามีคุณปอมั่นใจ
เขาบอกไม่มี หรอกชนะทีมใหญ่ๆไม่มีแพ้หรอก
อ่า
พวกเราจะแพ้ทีมเล็ก
ใช่ใช่ใช่แอดมินปอบอกไว้ว่า
<laughs> ชนะแน่นอน
สำหรับ แมนยูนะเจอทีมใหญ่ๆไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอทีมกลางๆทีมเล็กๆอ่ะละไม่ได้ละก็จริงของเขานะเพราะว่าเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เอาชนะเชลซีไปได้
ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือ drop แรชฟอร์ด
อืม
นะครับไม่ให้ลง
อ่า
นะครับแล้วเอาการ์นาโชเล่นทางซ้ายเหมือนเดิมทางขวาใช้อันโทนี่เพราะว่าหลังๆอันโทนี่2เกมแล้วครับที่เขาดูมีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
เอาจริงๆนะครับอันโทนี่เนี่ยผมว่าปีนี้จริงๆเขาสตาร์ทไม่แย่นะผมอาจจะมองต่างจากหลายคนนะแต่พอเขามีเรื่องคดีเข้ามาไปเลย
อืม
แต่เนี่ยเหมือนกับเริ่มมีสติกลับมาบ้างแล้ว นะครับก็เลยออกสตาร์ทได้ดีนะครับ แมนยูได้จุดโทษก่อนนะฮะแต่ว่าทางฝั่งของบรูโน่เนี่ยยิงจุดโทษไม่เข้านะฮะ
ยิงไม่ดีเนาะใช่ไหมมีคนบอกหรือ
ในมุมผมเฉยๆนะ
ไม่รู้สึกขนาดนั้น
เพราะว่าบรูโน่จะมี2วิธีในการยิงก็คือหวดเลยแต่พอกระโดดอ่ะมันยิงได้แค่นี้ฮะ
ให้ดู อ่า
จะบอกว่าไม่มุมมันก็ผมว่าตอนนี้ต้องชมโรเบิร์ตซันเชสนะ
อ่ะ
ว่าเขาพุ่งเป็นโกที่ยิงจุดโทษ ยากอ่ะ นะครับก็พลาดไปนะครับแต่ว่าแมนยูก็ขึ้นนำ
อืม
จากแม็คโทมิเน่นะฮะเป็นช็อตที่ บุกขึ้นมาแล้วลุคชอเล่นดี
มีไหนคะคุณใครที่บอกว่าแม็กโทซัดเบิ้ลเนี่ยช่วยแสดงตัวหน่อย
ขอแสดงตัวหน่อยได้ไหมฮะแม็คโทมิเน่นะก็นำ
อืม
1-0 เสร็จแล้วเนี่ย มีจังหวะหลุดเดี่ยวของเชลซีครับแต่ว่า ยิงไม่เข้าโอนาน่า
อืม
super save
นี
ช็อตแรกก่อนนะฮะแต่พอหลังจากนั้นโคพาเมอร์เข้ามายิงบอลค่อยๆไหลประมาณ20
่
กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับโอนาน่าก็ slow motion ตู้เข้า ซึ่งก็โดนด่าเยอะมากว่าปล่อยให้เข้าได้ยังไง
อืม
ภาพแรกผมแบบโอ้โหอะไรนะมันยิงเบามากเลยนะครับแต่พอไปดูภาพช้า
อ่า
ในมุมผมว่าโคพาเมอร์ยิงมุม
อื
แต่อย่างไรก็ตามครับมันก็เบาอยู่ดีฮะ
ม ก็เบาอยู่ดี
โอนาน่าก็ไม่น่าจะแบบถึงขนาดไม่โดนบอลเลยนะครับแต่สุดท้ายครึ่งเวลาหลังแมนยูก็ได้ประตูขึ้นนำอีก 2-1 จากแม็คโทมิเนย์คนเดิมนะครับก็เลยชนะไปได้ด้วยสกอร์นี้
อืม